สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ วันนี้ก็มาตามล่าเชลยกับเจ้าวันชัยเหมือนเดิมครับ ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเจ้าวันชัยนะครับ มันไกลหน่อยนะฮะ ยัง เดี๋ยวนี้ใกล้ถนนแล้วครับ รถเยอะครับ เสียงดังครับ เจ้าวันชัยขันเรียกได้สักพักนะครับ นกตายมาเข้ามานะครับ อ้าวขู่แล้วครับ <laughs> สงสัยเห็นนกแปรนะครับ นกปลาตอนนี้อยู่ไหนกับบอกงูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนกปลาเข้ามานะครับ แต่เจ้าเชคู่แล้วครับ นั่นๆบินมาแล้วบินมาแล้วครับ โอ้โหเสียงใหญ่กว่าเจ้าวันชัยเห็นไหมครับ มาเร็วเค็มเร็วหรือเปล่าครับ มีบนมีบนสายไฟเสาสูงหนึ่งตัวนะครับ บินเข้ามาตัวครับ มาที่สองตัวแล้วครับ เอาตัวได้จะโดดครับ เดี๋ยวเพิ่งโดด ขอดูลีลาสักหน่อย เอา เงียบปิ้งครับ อ่ามาคู่ชุดเดียวเงียบครับนกป่า ถ้าไม่ใช่ก็ไซส์ขนล่อฮะ ดู ดูแล้วมันน่าจะพลาดครับแบบนี้ เอ้า ลงไปลุ่มแล้ว ปีกสมัยเหยียบแล้วครับดูลายนะฮะ อือหือนั่นครับเรียบร้อยครับ ไปดูเฉลยใกล้ๆนะครับ หมด เดี๋ยวแพ้แป๊บนึงครับ ตัวอยู่บนเสาสายไฟมานะ นะ น่ะบินมาแล้วครับ ตัวไม่แห่ครับ ดูตัวนี้ครับ เสียงใหญ่อยู่นะครับตัวนี้คู่เสียงใหญ่กว่าเจ้าวันชัยอยู่นะฮะ ลงมาที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดู หน้าตาเลยฮะ โอ้โหดีจริงครับตัวนี้ แรงดีฮะ ขนเตะงามนะครับ เตะงามทุกเส้นเลยนะครับ โอ้เสียงใหญ่นะฮะ หัวแต้มผมมีนะฮะ ตะเกียบนะฮะ อืมชิดนะครับ เก็บชิดอยู่ครับแต่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ พอประมาณนะฮะ มีบัวแต้มแต่ว่า หาออกเทาๆนะครับ เนี่ยผมว่าเป็นเพาะอย่างนะฮะ เนี่ย สีออกเทาๆนะฮะ เนี่ยถือว่าเต็มกับใจครับแบบนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตอนนี้ขออย่าลืมคุณนะครับ ขอบคุณครับ